สวัสดีค่ะ คาร์ไบโปรดักต์นะคะ อันนี้ ดีแม็ก สองพันยี่สิบ เดี๋ยวจะมาให้ดูนั่งลักษณะในการนั่งนะคะ ก่อนใส่เบาะแคปกับทางร้านนะคะ และเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งต่อไปนะคะ เราจะทำเป็นหลังใส่เบาะแคปของทางร้านเป็นยังไงนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นเบาะแคปที่แถมมาตอนออกรถเลยนะคะ ตัวพิงใช้พิงเดิมค่ะ แล้วก็สรีระในการนั่งอะค่ะ ถ้าให้นั่งสบายมันต้องมีพิงเอียงๆเนาะ ซึ่งเนี่ยค่ะ ตรงช่วงระหว่างนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนิดนึงนะคะ นี่ตรงช่วงระหว่างตัวพิงตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีช่องโหว่อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไม่ไม่มีใครสามารถเอาหลังไปงอตรงนี้ได้นะคะ มันก็จะเป็นช่องว่าง เพราะฉะนั้นคาร์ไบเนี่ยทำตัวพิง ถอดพิงเดิมใส่พิงใหม่ให้มันเอียง แล้วก็เติมเต็มช่วงนี้ให้ได้ดีนะคะ ส่วนตัวนั่ง นี่เวลานั่ง ฟองน้ำมีอยู่แค่นี้นะคะ ซึ่งมันจะ นั่งไม่สบายเนาะ นั่งแล้วก็ยุบไปเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ความยุบของฟองน้ำจะประมาณนี้นะคะ นี่ขาเรากางเท่าเดิม มันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ ทางร้านก็คือฟองน้ำใหม่ของทางร้านเนี่ยจะใหญ่นะคะ เพื่อรองรับใต้ขาตรงนี้มากขึ้นนะคะ นี่สรีระภาพรวมจะเป็นแบบนี้ อันนี้ความนั่งสบายให้เท่าไหร่อะเต็มสิบ
อ๋อ ให้สักสี่ก็พอค่ะ
<laughs> ให้ตามนี้เนาะ เพราะว่าเป็นของแถม โอเค เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าว่าเวลาเวลาเราเรานั่งจริงๆแล้วอะค่ะ นี่ เวลาเราลุกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมฟองน้ำเป็นบุ๋มลงไปเลย เนี่ยค่ะ ซึ่งแน่นอนไม่สบาย สองนะคะ แค่มือจับนะคะ ไม่แข็งแรงนะคะ มือจับแค่นี้ไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นใช้ไปนานๆเนี่ยค่ะ พวกพวกตีนตุ๊กแกหมดอายุปุ๊บ เวลาเบรกปุ๊บ ไหลออกมาเลยทั้งยวงนะคะ ตัวนี้ โอเค อันนี้รีวิวก่อนทำนะคะ เดี๋ยวหลังทำเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันสวัสดีค่ะ หลังจากที่ให้ดูกันไปแล้วนะคะว่าก่อนใส่เป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวมาดูหลังใส่นะคะ ใส่เบาะแคปของคาร์ไบนะคะ ตัวพิงเราถอดพิงเดิมไปแล้ว เราใส่พิงใหม่เข้ามานะคะ พิงเนี่ยจะมี slope เอียงนะคะ มาเติมเต็มหลังที่เราบอกว่ามันว่างส่วนนี้เนาะ ระหว่างตอนที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ นี่มาเติมเต็มเรียบร้อยนั่งสบายขึ้นนะคะ ส่วนตัวนั่งประมาณนี้ เราจะยื่นออกมาประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าประมาณหนึ่งเกือบคืบหนึ่งนะ เพื่ออะไรเพื่อให้รองรับกับใต้ขาตรงนี้ หลังจากที่เราก่อนก่อนก่อนเราใส่อะค่ะ มันมีอยู่แค่ประมาณนี้เองเนาะ อันนี้เราก็ยื่นขึ้นมาเพื่อรองรับใต้ขาส่วนกลางนะคะ ประมาณนี้ ลักษณะในการนั่งก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จากสี่คะแนนตอนนี้เป็นกี่คะแนนแล้วคะ
เป็นสิบคะแนนเต็มเลยค่ะ นั่งสบายมากค่ะ
<laughs> สบายเนาะนี่แล้วก็พี่เขาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ หัวไม่ชนเหลือๆเลยข้างบนนะคะ เข่าก็จะประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับปรับเบาะหน้าเท่าไหร่ อันนี้เราปรับเบาะหน้านะคะ อันนี้เข่าถือข้างหลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ เดี๋ยวหนูจะนั่งให้ดูว่าเข่าชนไหม หนูสูงหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ นี่เข่าเหลือๆนะคะ เหลือประมาณคืบหนึ่งก็ยังปรับได้อีกนะคะ ตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสรีระในการนั่ง คนนั่งสูงเท่าไหร่ สัดส่วนเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูหลังจากที่ไม่มีคนนั่งแล้วนะคะ ลักษณะเป็นยังไง นี่ สวยงามนะคะ เปิดออกมาลูกค้าต้องชอบแน่ๆนะคะ เพื่อนเจอก็เพื่อนถามแน่นอนว่าไปติดมาจากที่ไหนนะคะ คู่หน้าก็ทำแบบสวมค่ะ สวมทับไม่เสียเบาะเดิมนะคะ แต่ว่างานเราเข้ารูปกระชับแล้วก็ตรงรุ่นนะคะ อันนี้คือชุดสวม สวมทับนะคะ วันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกได้เลยค่ะ กลับไปใช้เบาะเดิมๆได้ ตัวนี้ประโยชน์ของชุดสวมก็คือรักษาเบาะเดิม การเลอะกันฝุ่นดูแลง่ายนะคะ วิธีทำความสะอาดก็ง่ายๆเลย ผ้าสะอาดชุบน้ำเช็ดเท่านั้น ถ้าเคลือบหนังหน่อยก็ลงแว็กซี่ มาที่ร้านเนี่ยค่ะ เราจะลงให้หนึ่งชั้นนะคะ มันอาจจะดูเงาหน่อยเนาะ แต่ว่าช่วยยืดอายุการใช้งานของหนังได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เบาะแคบที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ภาพเต็มประมาณนี้เลย เบรกหลุดไหมนะคะ เมื่อกี้ก่อนหน้าที่ถ่ายคลิปเนี้ยเราถ่ายให้ดูไปแล้วว่าตัวนั้นมันดูไม่แข็งแรงเนาะ อันนี้ค่ะ เราใช้ออกแรงดึงเลย ไม่หลุดนะคะ แน่นอนตัวนี้ นั่งไปก็เนี่ยค่ะ โอกาสยุบน้อยมากนะคะ ด้านในตัวพิงจะมีโครงเหล็กค่ะ โครงเหล็กทำเพื่ออะไรนะคะ เพื่อติดตั้งเวลาติดตั้งไปแล้วเนี่ย มันจะแข็งแรงทนทาน ไม่ดกเด็กไม่อะไรไปมานะ ประมาณนี้ แล้วก็สูงถึงขอบกระจกเลยนะคะ วิ่งไล่แนวไปตามนู้น แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะ จะเป็นปูพื้น ลูกค้ามาใส่ปูพื้น หกดี ของทางร้านนะคะ งานคุณภาพเกรด เอ ฝีมือเกรด เอ ยังไงก็ออกมาสวยนะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้น หากลูกค้าที่ใส่บล็อกแคปของทางร้านนะคะ เราใส่ปูพื้นของทางร้านด้วย ทางร้านจะตัดแนวให้มันเท่ากันพอดี จะไม่เกยขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะพอดีกันเป๊ะเลย นี่ดูลักษณะงาน เก็บงานนะคะ แล้วก็ออกแบบสวยงาม จะมีอุปกรณ์เพิ่มให้ด้วย คือตรงนี้จะเป็นหมุดที่เอาไว้ เอ่อ เป็นใบพัดอะค่ะ หมุดกับใบพัดเอาไว้ล็อกไม่ให้มันอ้าขึ้นนะคะ นี้ตัวข้างก็จะมีกระเป๋าให้ด้วย ไว้ใส่โทรศัพท์ ใส่ของเศษตังอะไรได้หมดนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มากไปกว่านี้นะคะ ลูกค้าสั่งเพิ่ม ก็จะเป็นตัวเท้าแขนข้างประตู นี่ค่ะ งานฝีมือของทางร้านเอง ช่างระดับตำนานนะคะ ในการทำภาพรวมก็จะประมาณนี้นะคะ ถามลูกค้าหลายๆคนถามเข้ามาว่าใส่เบาะแคปแล้วแคบไหมนะคะ ก็จะตอบกลับไปว่า คือเราทำให้นั่งสบายอะเนาะ ก็ต้องให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่การปรับเบาะหน้าว่าปรับคุณปรับมาสุดยังไงคนนั่งหลังก็นั่งไม่ได้นะคะ แต่ถ้าคุณเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปหลังก็ได้นั่งสบายหน้าก็สบายด้วยนะคะ จะประมาณนี้ เราไม่สามารถเสกรถคุณให้ใหญ่เท่าสี่ประตูนั่งสบายเท่าสี่ประตูได้นะคะ แต่เราจะทำให้เบาะของคุณรถแคปเนี่ยนั่งสบายที่สุดในรุ่นแคปได้นะคะ ยังไงมาที่ร้านก็มาทดลองนั่งของจริงกันได้ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แยกเก้านะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ Facebook คาร์ไบโปรดัก ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยติดตามเข้ามาได้นะคะ ไงวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ